นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ คือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะว่าสั่นคอยก็ไปคบพระตัว
หลังจากที่ทางด้านสาวลำไยไหทองคำค่ะเลิกกับทางด้านหนุ่มปุ้ยแล้วก็จบเรื่องความสัมพันธ์กับทางด้านหนุ่มบอสแดนเซอร์แล้วก็ทางด้านน้องโมอดีตแฟนแดนเซอร์ไปก็ต้องบอกว่าเรื่องราวมันก็ดูเหมือนจะเงียบจะจบไปแต่ก็ต้องบอกว่าล่าสุดเนี่ยมันก็ไม่จบค่ะหลังจากที่ทางด้านสาวลำไยเขาออกมาไลฟ์สดค่ะและก็มีคนเนี่ยเข้าไปถามกับเขาค่ะว่าคุณปุ้ยเนี่ยเป็นคนไม่ดีหรอทำไมถึงเลิกกับคุณปุ้ยซึ่งทางด้านสาวลำไยค่ะเขาก็บอกว่าต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจเพราะถ้าเรื่องที่ดีไม่ดีเรื่องดีมันดีแต่บางทีเนี่ยบางเรื่องเราก็จ้างแม่บ้านได้เรื่องอื่นๆเนี่ยที่ทำกันได้2คนเราจ้างไม่ได้ซึ่งสาวลำไยเนี่ยก็บอกกับอีกค่ะว่าความดีเนี่ยมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักนะถ้าจะคบคนดีเนี่ยเธอก็บอกว่าเธอก็คงไปคบกับพระแล้วแหละหลายคนเนี่ยไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีดีคือดีค่ะทุกคนเรื่องทำกับข้าวดีแต่ตรงนั้นเธอบอกว่าเธอจ้างแม่บ้านได้มีแม่บ้าน2คนพี่ปุ้ยเนี่ยไม่เคยต้องมาทำงานบ้านเลยหรือบางครั้งที่เขามีการพูดเล่นๆว่าไอ้นั่นเขาถูไอ้นี่เขาถูเนี่ยเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณปุ้ยก็ไม่ได้ทำเธอแค่พูดหยอกพูดแซวคุณปุ้ยเขาแค่พูดหยอกพูดแซวเฉยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะทำงานบ้านเธอก็บอกว่าเธอมีแม่บ้านทำทุกอย่างซึ่งสาวลำไยก็บอกว่าแต่ว่าบางโมเมนต์เนี่ยการไปเข้าสังคมหรือการไปเจอเพื่อนๆไปเจอเพื่อนเจอฝูงเธอก็บอกว่าเธอไม่สามารถที่จะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกันได้ไม่ว่าจะเรื่องงานวันเกิดคบกันมา9ปีวันเกิดมี9ครั้งก็ไม่รู้ไปกี่ครั้งอะไรอย่างนี้เธอก็แบบว่าพูดไปตามไลฟ์สดซึ่งทางด้านสาวลำไยก็ยังบอกว่าคือดีแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันเปอร์เซ็นต์ของความดีมันอยู่ที่ว่าความรักมันอยู่ที่ mindset ว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาก็มีการยกตัวอย่างสมมุติมาว่าบางคนเนี่ยให้ความรักน่ะ 3% ความดี 3% ให้เซ็กเนี่ย 100% เธอก็บอกว่ามันอยู่ที่ว่าใครจะให้เรื่องไหนเป็นหลักค่ะและเธอเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าคำถามทุกคำถามเธอตอบได้หมดอย่างเรื่องที่ว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไรเขาก็บอกว่ามันผ่านมา7เดือนเรื่องราวเธอคุณปุ้ยเนี่ยมันผ่านมาแล้ว7เดือนขอโทษกันจบไปแล้วตั้งแต่7เดือนที่แล้วทุกคนเพิ่งจะมารู้พอทุกคนมารู้เธอก็บอกว่าก็ยอมรับว่ามีการคุยกันในช่วงนั้นจริงๆแล้วไทม์ไลน์เนี่ยก็แจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากว่ามีเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องคนก็เลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไงแค่นั้นซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ทางด้านสาวลำไยเขาออกมาไลฟ์สดครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้หลายๆคนค่ะกลับมาทัวร์ลงเธอค่ะกับคำตอบของเธอเรื่องความรักความดีอะไรดีไม่ดีซึ่ง การตอบของเธอเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าแบบคุณปุ้ยเนี่ยเป็นคนดีนะแต่มันอาจจะไม่เข้ากันในบางเรื่องของเธอไหมก็ทำให้หลายๆคนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายค่ะซึ่งในเวลาต่อมาหลังจากที่เกิดดราม่าทางด้านสาวลำไยนะคะทางด้านหนุ่มปุ้ยเองก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะเป็นรูปภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาและเขาก็ได้มีการระบุข้อความค่ะว่าพ่อแม่พี่ชายพี่สาวน้องสาวและหลานของผมในรูปยังขาดลูกของพี่ชายคนโตอีก3คนและพี่สาวอีกคนคิดถึงตอนสมัยนอนบนเสื่อน้ำมันปูบนพื้นดินหลังคามุงด้วยใบจากเวลาฝนตกหลังคารั่วต้องวิ่งหาถังมารองน้ำฝนผลัดเวรกันล้างจานหุงข้าวกวาดรอบๆบ้านตักน้ำใส่ตุ่มแม่เย็บผ้าจ้างจนขาบวมพ่อต้องรับจ้างเข้าเวรแทนคนอื่นผมกับพี่ชายคนรองเลิกเรียนบ่าย 3บางวันกลับถึงบ้าน6 โมงเย็นเพราะต้องนั่งรอคนรู้จักขับรถผ่านมาจะได้ขอเขาติดรถกลับบ้านตอนเด็กๆมันมีแต่ความน้อยใจมากๆว่าทำไมบ้านเราไม่มีข้าวของเครื่องใช้ที่มันสะดวกสบายเหมือนบ้านคนอื่นๆตอนเด็กๆชอบบ่นกับพี่ชายคนรองบ่อยๆมากว่าพ่อมัวแต่จะให้เราเรียนเรียนชอบบังคับกฎระเบียบแต่ไม่เห็นว่าจะมีเงินให้เราได้ใช้จ่ายแบบสะดวกสบายเลยพ่อชอบพูดแต่ให้อดทนให้อดทนยิ่งพี่ชายคนโตชอบบังคับแต่ให้อ่านหนังสือบังคับไม่ให้สูบบุหรี่ห้ามดื่มเหล้าชอบบ่นเพราะความกลัวผมก็ปฏิบัติตามที่พ่อกับพี่ชายคนโตสั่งมาตลอดแต่พอผมโตมาตอนนี้ผมกลับมีแต่ความภาคภูมิใจถ้าพ่อกับพี่ชายคนโตของพวกเราไม่บังคับเราแบบนั้นผมคงคิดว่าผมคงไม่มีวันนี้รอบหน้าขอให้พี่ชายคนรองได้เป็นท่านอัยการตามที่หวังนะครับส่วนน้องสาวคนสุดท้องก็จะต้องโดนกฎเดียวกันกับที่พี่ชายคนโตใช้มาตลอดก็คือต้องไปเรียนต่อครับน้องขอบพระคุณทุกๆคนที่เมตตาและเอ็นดูติดตามให้กำลังใจผมมาโดยตลอดด้วยครับซึ่งก็ต้องบอกว่าค่ะหลังจากที่คุณปุ้ยเนี่ยได้ออกมาโพสต์นะคะก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์และก็ให้กำลังใจคุณปุ้ยกันอย่างมากมายค่ะและเมื่อคืนนี้ค่ะในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าคุณปุ้ยเองเขาก็ได้ไปขึ้นเล่นเวทีคอนเสิร์ตค่ะที่งานแห่งหนึ่งแล้วก็ในงานเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกับแฟนๆและมีคนขอจับมือเขาค่ะซึ่งเขาก็ให้จับค่ะแต่ว่ายังมีคนเนี่ยถามว่าหอมแก้มได้ไหมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคุณปุ้ยค่ะตอบเอาไว้อย่างน่ารักค่ะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมรับรอยจูบจากเพศตรงข้ามเหนื่อยเหมือนอีหอบกับสาวๆที่เหมือนกับว่าเหนื่อยที่จะตามเหนื่อยที่จะไล่ตามกับสาวๆและซึ่งเขาบอกตอนนี้เนี่ยตัวเขาขี้ขลาดกับเรื่องสาวๆและซึ่งพอหลายๆคนค่ะได้เห็นการตอบสไตล์การตอบของคุณปุ้ยเนี่ยก็เข้ามาชื่นชมกันเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณปุ้ยค่ะดูน่ารักพูดเก่งมากแล้วก็พูดได้ธรรมชาติมากๆแล้วก็มีคนค่ะบอกว่าโดนใจคำพูดค่ะเอ็นดูวางตัวดีน่ารักตอบคำถามแบบสนุกสนานและอีกคนก็แซวว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ปุ้ยเป็นคนตลกนะซึ่งหลายๆคนพอเห็นคุณปุ้ยในมุมนี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะแปลกใจเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาบอกคุณปุ้ยจะชอบชูแค่2นิ้วไม่ค่อยเล่นมุกตลกไม่ค่อยพูดก็คือร้องเพลงแต่พอเลิกกับทางด้านสาวลำไยหลายๆคนก็บอกว่าคุณปุ้ยค่ะแพรวพราวขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยคลิปดังกล่าวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมจากคลิปเต็มนี้กันค่ะ
ครับ ผมมีบอกว่าตั้งแต่ตอนจุดแดงเดียวผมไม่ได้เอาจริงพี่ครับ นี่ผมมีเอาจริงแล้วตัวเดียวอะ แต่ที่จับมือกันจับเอาจริงแล้ว ตรงนี้กี่จอตรงนี้จับปล่อยว่าเปิดเลยกี่จอตรงนี้ ผีไม่ได้จับจริง มาแล้วผีมา จริง อ๋อจับแล้วจอยกันดองตามกันนะอย่าล้อจับมืออย่างเดียวอันนะ นะ ห้องเก็บได้ไหม ผมยังไม่พร้อมรับรอยจูบจะเป็ดตรงกลางเลยครับ เราเป็นเบาๆในห้อยอ้อมเลย เราทราบว่ากี่กล้าจะแล้วครับ ครับ จ้า ขอบคุณครับกับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ไหวไม่ไหว สู้ไม่สู้ ถ้าสู้ส่งเสียงให้มือเบสหน่อยครับ
พี่ปุ้ยเป็นคนไม่ดีหรอครับพี่ต้องแยกระหว่างดีกับถูกใจนะ คือถ้าเรื่องดีไม่ดีเนี่ยมันดีค่ะเรื่องดีมันดีแต่บางทีแม่บงแม่บ้านอ่ะเราจ้างได้แต่เรื่องอื่นๆที่ทำกันได้สองคนเราจ้างไม่ได้ คุณพี่เข้าใจใช่ไหมคะ ความดีมันไม่ใช่ผลตอบแทนของความรักเข้าใจปะ นะเอาปัจจุบันสิคุณพี่ ก็สั่งคอยก็ไปคบพระตัว แห่งดี
เอาผัวเป็นพระได้พี
หลายคนแบบจะตั้งไม่ต้องตั้งคำถามว่าดีไม่ดีคือเรื่องดีอ่ะดีค่ะทุกคนแต่บางทีแฟน ถามว่าไอ้เรื่องทำกับข้าวอ่ะไอ้นี่ไหมดีแต่ว่าตรงนั้นเราจ้างแม่บ้านทำได้หนูมีแม่บ้าน2 คนนะคะและพี่ปุ้ยไม่เคยได้ต้องทำงานบ้านนะคะบางทีมันเป็น เขาพูดหยอกเขาไอ้นู่นนี่นั่นคนจะว่าเขาถูบ้านอะไรเขาไม่ได้ถูบ้านนะคะทุกคนเขาไม่ได้ซักผ้าให้หนูนะคะหนูมีแม่บ้าน หนูมีแม่บ้านทำค่ะคุณพี่
พี่คนพระก็บอกได้ดีเขาบอก
บางทีพระยังไม่ดีเลยอะคิดดู แต่บางทีโมเมนต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่แบบว่าการเข้าสังคมอะไรต่างๆที่แบบเวลาเราไปเจอเพื่อนเจอฝูงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเป็นสิ่งที่เราจะจ้างแม่บ้านไปออกงานแทนกับเราไม่ได้
ให้เงินจ้างแม่บ้านไปงานวันเกิด
จ้างว่าคืออย่างเรื่องงานมันเกิดหรือว่าอะไรเนี่ยมันหนูไม่ได้เกิดปีเดียวหนูไม่ได้เกิดหนเดียวมันคบกันมา9 ปีมันเกิดเรามี9 ครั้ง ไม่ใช่ครั้งแค่ครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งอะไร จำแอร์ได้
มันไม่เบอร์5นะแอร์บ้านไหนไม่เบอร์5มาตอบกูเลยกูศูนย์ได้ศูนย์
โรงงานมันผลิตเครื่องเดียว
จำแอร์ได้
แอร์อีหยังนี่มันนี่วันนี้แอร์ของอะไรนี่
แอร์กี่
ตบมันอยู่ไกลค่ะมันหยุมบ่หอดหรอก
โสดค่ะตอนนี้โสดรับสมัครแฟนเพิ่ม
ชื่อต่อไปรันค่ะ
เออรันคิวค่ะ
แล้วบอสดีไหม มันก็ดีของมันอะมันก็ดีทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนมันก็ดีในส่วนของมัน มันใครจะไปดีร้อยเรื่องขนาดหนูเองก็ยังดีบ้างไม่ดีบ้างคนถามก็ยังไม่รู้ดีกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะ
แล้ววันนี้คุณพี่ทำดีหรือยังคะในเพจหนูอะ
บางวันหนูก็ดีบางวันหนูก็ไม่ดีก็ตามอารมณ์แต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตตาม นี่แหละค่ะโลกมนุษย์เกิดมากินขี้ปี้นอนแล้วก็ตายไปคุณพี่ จริงคือดีแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะเปอร์เซ็นต์ของความแบบความดีมันอยู่ที่ว่าความรัก มันอยู่ที่ว่า mindset ของความรักของคุณน่ะ คุณให้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์คุณให้เซ็กสมมติบางคนให้เซ็ก 100% ให้ ความดี 3% อะไรเงี้ยมันอยู่ที่ว่าเรื่องไหนเขาให้เรื่องไหนเป็นหลักอะค่ะทุกคนมันอยู่ที่ เราเลือกอะ ความดีถ้าเกิดวัดกันแค่ว่าความดีตรงเนี้ย หนูเชื่อว่าแบบ ก็น่าจะมีหลายคนที่ คือไม่งั้นมันไม่มีคนเขาเรียกว่าอะไรอะ มันตอบยาก อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูก มันก็มีทั้งดีไม่ดีอ่ะ
แม่แกะผมไหม
ได้เอามา
จะลุกตั้งแต่ตี 2พูดว่าประเด็นต่อหาเต้นแบบมือนี้
อีหลี มันดีคนละแบบค่ะทุกคน แก้มอยู่ข้างพี่ไอ้นะ หนูตอบได้หมดนะแบบคำถามแบบนู่นนี่นั่นอะไรหนูตอบได้หมดเลย
แล้วไม่เคยเงียบด้วยค่ะ
แต่ว่าบางทีการที่เราพิมพ์ลงในโซเชียลหรือว่าอะไรเงี้ย มันก็ไม่พอเราพิมพ์ไปปุ๊บบางทีมันมีคำแบบอย่างเรื่องที่แบบว่าทำไมไม่ออกมาพูดทำไมไม่ออกมาขอโทษอะไร ทุกคนฟังนะคะ มันจบไปตั้งแต่7 เดือนที่แล้วขอโทษกันจนจบตั้งแต่7 เดือนที่แล้วแล้วตอนนี้ทุกคนเพิ่งจะมารู้ แล้วซึ่งพอทุกคนมารู้ปุ๊บหนูก็ยอมรับว่าเคยคุยกันจริง ในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งแล้วไทม์ไลน์ก็คือแจ้งไปหมดแล้วส่วนที่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องเนื่องจากมันมีเรื่องของจำนวนเงินเข้ามาเกี่ยวคนเลยอยากรู้ว่ามันอะไรยังไง แค่นั้น ส่วนเรื่องคลิปมีคลิปจริงค่ะเป็น moment ที่ถ่ายกันและอยากดูกันแค่2 คนไม่ได้อยากให้ใครดู แล้วก็ไม่อยากจะปล่อยสู่สาธารณะมันเป็นคลิปที่เป็น moment ถ่ายในห้องไม่ได้โป๊เปลือยอะไร
หรือไปใส่สภา
ส่วนตอนเนี้ยพอมันมีเรื่องนี้ขึ้นมาพวกเว็บพนันต่างๆมันก็เอาคลิปคนหน้าเหมือนหรือ AI มาตัดต่อเพื่อผลประโยชน์ของพวกเขาเองซึ่งต้องจ่ายค่าเข้าไปดูหรือว่าคนนี้ก็ดูดออกมาแล้วส่งต่อซึ่งบางคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นหนูเรื่องอื่นไม่เครียดเลยเครียดตรงที่ลมนุ่มเหลียวหูเสื้อลายนุยแหล่กู ลื่นคุ้นไม่เสิร์หลุด
เออ
แค่นี้
จริง
มันเป็นการ discredit กันอ่ะมันไม่เซิร์หลุดเข้าใจป่ะคุณพี่คุณพี่ช่วยหาคนที่มันเซิร์กว่านี้ได้ไหมแล้วนมโอ้ sorry <laughs> ลมนมให้มันสวยหน่อยได้ไหมให้มันเป็นลงซุงหน่อยนิดนึง
ขอเอาคนที่เป็นเทคนิคดีมาหน่อยได้ไหมเอามาแทน
ขอคนที่แบบ มันตรงปกได้ไหมมันตรงปกกับบนเวทีได้ไหมหนูบอกหนูก็พูดว่าหนูตรงปกจบ
คิดหน่อย
เราก็ทำงานกันนะคะทุกคน เพราะว่าชีวิตเรามันต้องเดินต่อไป เรื่องเกิดขึ้นก็อธิบายให้ฟังแค่นั้น พี่โบขอบคุณค่ะแต่ว่าคนที่เขาแบบว่าไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะบางทีคำตอบมันอยู่ในโพสต์หนูนะ แต่เขาไม่ต้องการจะรับฟังอ่ะ เขาก็ตั้งคำถามขึ้นมาใหม่หนูก็ตอบไม่หมดหรอก เพราะฉะนั้นคนที่เขาไม่ได้อคติอะไรเงี้ยเขาก็จะฟังคำตอบของเราแต่บางทีถ้าเกิดคนที่เขาไม่ได้หรือคนที่เขาไม่ได้ชอบเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
คิดไม่หมดเอานี้ขยับไปก่อน ไม่แบบ
<coughs> หนูรู้สึกว่าทุกคนแบบว่าก็ happy ในส่วนตรงนั้นณวันนู้นนะคะ happy ในส่วนตรงนั้นไปแล้ว แล้วทุกวันนี้มันมีแบบบางคนบางคนหรือเพจบางเพจเอาอีกแล้วกู ที่แบบ ไม่ได้สนใจอะไรแบบอยากจะแบบว่าสร้างเรียกกระแสข่าวอะไรขึ้นมาก็เรียกบางอย่างเอาคลิปเอาอะไรเก่าๆมาแบบว่ามาเขียนแคปชั่นใหม่มานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบให้คนเข้ามาเนี่ยพวกนี้ก็มีแต่ว่าถามว่า เราแบบเราไอ้นี่ไหมเราก็ไม่ได้ชอบหรอกแต่ว่าหนูคิดว่าคือทุกคนทำอะไรมันทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอย่างเช่นตัวหนูอะไรที่มันเกิดขึ้นมามันดีหรือไม่ดีเราก็ได้รับผลของการกระทำของเราไปแล้วเราก็ยอมรับแล้วก็ใช้ชีวิตส่วนพวกนั้นหนูก็แค่คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่เขาทำไม่ดีทำกรรมทำอะไรก็ มันก็เป็นกรรมของเขาไปเองอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ทุกคน move on กันหมดแล้วนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรกับใครใดๆอ่ะมันจบไปนานแล้วทุกคนแต่หนูยังคุยกับทุกคนได้เหมือนเดิม พบ
ถ้างั้นก็สามารถให้พี่ปุ้ยอยู่บ้านได้ด้วยนะคะ
คืออย่างเช่นหนูกับพี่ปุ้ยมันระหองระแหงกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันได้เหมือนเดิมเรายังไปกินข้าวนู่นนั่นอะไรกันได้เหมือนเดิมหรือว่ากับเรื่องน้องเนี้ยเรื่องบอสเนี้ยมันจบกันไปตั้งนานแล้วแต่เราก็ยังทำงานด้วยกันได้เหมือนเดิมเจอหน้ากันเราก็ยิ้มแย้มกินข้าวกันได้เหมือนเดิมค่ะทุกคน หรือแม้กระทั่งแฟนเก่าเมื่อหนู10 ปีหรือ10-20 ปีสมัยเรียนต่อให้เจอหน้ากันหนูก็ยังทักทายยิ้มแย้มกับเขาได้ปกติเพราะหนูเป็นคนที่ถ้าเลิกกันดีหนูก็ไม่ได้ หรือเลิกไม่ดีถ้ามันไม่ได้แย่มากอะไรเงี้ยเราก็คุยได้ แต่ว่าตอนนี้ก็ นะฮะ กำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะฮะ
อาจจะต้องลงจริงแล้วค่ะ
อาจจะต้องไปอาบน้ำนะฮะคุณพี่ ใครจะสร้างข่าวจะอะไรจะตัดอะไรไปลงก็ตัดแบบยาวๆนะคะหรือว่า ช็อตไหนที่มันแบบว่าไม่สวยก็ใส่ฟิลเตอร์ทับไปได้ให้มันสวยให้มันสร้างอะไรขึ้นมาสร้างด้วยกันให้มันแบบ ให้มันสวยงาม ให้มันไม่เป็นการ discredit กันได้ไหม ได้ไหม หรือถ้าจะตัดต่อขอร้องว่าสวยๆเอาหุ่นสวยๆได้ไหม ลำไย บอกไปไม่ได้จริงๆนะมันไม่จริงๆคือทุกคนหนูว่าหนูจบไปแล้วอะ มันทุกคนมันก็แบบ เราคุยกันเข้าใจแล้วไง เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน
4,500 ชิ้น
คือมันจบไปแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันไงหนูก็ไม่รู้จะไปโกรธจะไปเกลียดใครทำไมอ่ะหนูไม่โกรธไม่เกลียดใครทั้งนั้น โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูจะไป เดี๋ยวถอดขนตาก่อน จึงบอก โอเคค่ะ ไปก่อนนะคะทุกคน เขาบอกว่าเปลี่ยนไปจิ้นกับผู้หญิงดีกว่า
อย่านะคะ มันจะเสียว
พี่โบขอบคุณนะคะ เอาฉันจะเอาคนตายเก็บไปใส่ เจเน่ฝากไง เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์เล่นๆเรื่อยๆนะคะพี่ๆหนูไม่ได้ติดหรอกว่าผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอะไรเพราะว่าชีวิตหนูคบมากับทุกเพศแล้ว อันนี้พูดจริง
ป่าแม่ลงกันเถอะ
บ๊ายบายนะคะทุกคนหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ดัง
บ๊ายบายขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
อะไรนะ
ไปแล้วนะไปจริงๆแล้วนะคะ
พรุ่งนี้เธอออกกี่โมง11
11บ๊ายบาย
บาย
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว